การให้คือความสุข สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องมุทิตา channel มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอค่ะ การให้คือความสุข การให้สุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับ ความสุขของผู้รับคือ ความยินดีที่ได้รับสิ่งของที่มอบให้ ในขณะที่ผู้ให้นั้น สุขใจที่ได้ช่วยเหลือและแบ่งเบาความทุกข์ยากของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน การให้ที่ปราศจากเงื่อนไข เป็นการให้ที่ทำให้ทั้งผู้ให้และผู้รับมีความสุข ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้ด้วยความเต็มใจและเปี่ยมไปด้วยความเมตตาจิต ไม่รู้สึกเสียดายหรืออาลัยอาวรณ์ในสิ่งที่ให้นั้น และการได้รับสิ่งตอบแทนกลับคืนมานั้น เป็นเพียงผลพลอยได้จากการให้ เช่นให้ของขวัญวันปีใหม่ ซึ่งเรามักจะได้รับของขวัญนั้นกลับมาเช่นเดียวกัน ให้อะไรได้บ้าง ดังที่กล่าวแล้วว่า เราทุกคนให้ได้โดยไม่จำกัด แต่จะต้องตั้งอยู่บนฐานของศีลธรรม ให้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ และทำให้ผู้อื่นมีความสุขเพิ่มขึ้น ไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ถึงจะเป็นผู้ให้ได้ เพียงแค่มีเจตนาที่ดี และบริสุทธิ์ใจ ที่จะให้ทำตามกำลังของเรา ทุกคนก็สามารถเป็นผู้ให้ได้ ประเภทของทานที่ควรให้ในทางพระพุทธศาสนามีอยู่สี่อย่างด้วยกันคือ หนึ่ง อามิสทาน คือการให้วัตถุสิ่งของ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ข้าว อาหาร และน้ำ เป็นทรัพย์โดยปรมัตถ์ สิ่งอื่นเป็นทรัพย์โดยบัญญัติ เพราะเกิดจากการสมมุติของคน ที่ทำให้เกิดความจำเป็น เช่น เงินทอง เพชรพลอย กินไม่ได้ และไม่มีประโยชน์ สอง อภัยทาน คือการยกโทษ โดยการไม่พยาบาทจองเวร เป็นทานที่ให้ได้ยากที่สุด โดยเฉพาะการให้อภัยศัตรู ซึ่งผู้ที่ทำร้ายตนอย่างสาหัส สาม วิทยาทาน คือการให้ความรู้ทางโลก สี่ ธรรมทาน คือการให้ความรู้ทางธรรม โดยเฉพาะความรู้ทางพุทธศาสนา ได้ชื่อว่าให้ทุกอย่าง ห้า ลักษณะของการเป็นผู้ให้ที่ดี การให้คือสิ่งที่กำลังบ่งบอกถึงความมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ ไม่ว่าการให้นั้นจะเป็นในรูปแบบใดก็ตาม ลองมองย้อนกลับไปที่ตัวเราเองดูสิว่าเราได้เป็นผู้ให้ที่ดีบ้างหรือยัง ข้อหนึ่ง ให้ด้วยความปรารถนาดี การที่เราให้ผู้อื่นด้วยความปรารถนาดี เป็นการให้โดยที่เราไม่หวังผลตอบแทนจากสิ่งที่เราได้กระทำหรือจากสิ่งที่เราให้ แต่จะก่อให้เกิดความสุขใจที่ได้ให้เป็นความสุขใจที่ได้ทำ สอง ให้ในสิ่งที่ดี การให้ในสิ่งที่ดีนั้นก็หมายถึงการให้สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้รับ เช่น ให้ความรู้ ให้กำลังใจ ให้โอกาส สาม ให้ในสิ่งที่เราสามารถให้ได้ การให้ในข้อนี้ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าเราสามารถให้ได้ทุกอย่างที่เราอยากจะให้ค่ะ แต่ต้องไม่ทำให้ตัวเองลำบาก เพราะถ้าเราให้โดยที่ตัวเราลำบาก ความสุขที่ตั้งใจไว้หวังว่าจะได้จากการให้ก็จะไม่เกิด แถมได้เกิดความทุกข์กลับมาอีกด้วย ฉะนั้นแล้วก่อนจะมอบน้ำใจให้ใคร ก็ควรประมาณตนก่อนนะคะ สี่ ให้โดยที่เราสบายใจ แน่นอนค่ะว่าการให้ต้องมาจากความสบายใจของเรา โดยที่เราไม่ได้ให้เพราะความฝืนใจ หรือให้ด้วยความไม่เต็มใจ เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว เราจะไม่ได้อะไรจากการให้เลยค่ะ แม้แต่ความสุขหรือความสบายใจที่คุณหวังว่าจะได้กลับมาบ้าง ห้า ให้ ให้อภัยเป็นการให้ที่ใครหลายคนอาจมองว่าทำได้ยากเสียเหลือเกิน เพราะเมื่อไฟแห่งความโกรธมันเผาจิตใจเราอยู่ เราก็จะมองไม่เห็นคำว่าให้อภัยหรอกค่ะ ลองตั้งสติแล้วหยุดเติมเชื้อเพลิงให้ความโกรธ เพราะนอกจากจะทำให้เราไม่มีความสุขแล้ว ยังบั่นทอนจิตใจให้แย่ลงอีกด้วย หากคุณรู้จักการให้อภัยได้ คุณก็จะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับฟังช่องมุทิตา channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ